ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพามา ตรวจเช็คตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นtoshiba 2ประตูนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ มาดูอาการก็คือ ไม่เย็นนะครับผม นี่ครับของรุ่นนี้ toshiba GR-S21KPB นะครับก็รายละเอียดสเปคตามนี้นะครับเวลาที่ จะตรวจเช็คตู้เย็นว่าเป็นรุ่นไหนจะได้บอก คนที่จะตรวจเช็คได้นะครับก็คือบอกเนี่ย nameplate เปิดประตูมานะครับ เปิดประตูมาเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ขวามือนะครับถ้าไม่อยู่ผนังขวามือก็อยู่ผนังซ้ายมือนะครับ แล้วก็สำรวจ ช่องล่างว่ามีอะไรบ้างนะครับจะเป็นปุ่มปรับครับ การตัวนี้ก็คือไม่เย็นนะครับก็ สันนิษฐานว่าก็น่าจะเป็นระบบ No Frost นะครับ No Frost ก็คือเป็นระบบตัวนี้ ก็จะมีใบเมนทอนมีชุด ฮีเตอร์ต่างๆนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะมีวงจร ไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีชุดคอมเพรสเซอร์ แล้วก็จะมีนะครับตัวนี้ก็คือนาฬิกา defrost นะครับตั้งรอบระยะเวลาในการละลายน้ำแข็งและระยะเวลาในการตัดต่อนะครับของคอมเพรสเซอร์ก็คือ ต้องตรวจวัด นาฬิกา defrost แล้วก็ชุดด้านในนะครับผม เพราะว่าเราสำรวจตรงนี้ด้วยนะครับว่าจะมีคราบน้ำมันไหมครับตามท่อตามอะไรต่างๆถ้าไม่มีคราบน้ำมันก็แสดงว่าไม่รั่วนะครับไม่มีการรั่วซึม นะครับ เรามาลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่ามันจะเป็นเสียงยังไงนะครับ ยินเสียงอะไรเสียงคอมหรือเปล่าไม่ใช่ นี่ครับเสียง ดังแก๊กๆด้านในนะครับ ผมจะลองแกะดูนะครับ นี่ครับแกะออกมาก็จะเป็นชุดนี้นะครับชุด รอบนาฬิกา defrost นะครับนาฬิกา timer ตั้งตัดต่อคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ตัดต่อการทำงานของระบบละลายน้ำแข็งนะครับผม จะเป็นชุดนี้ ก็ต้องการเอาออกมานะครับ เพื่อที่จะเช็ค ว่ามันสามารถเดินทำงานได้ปกติไหมนะครับ ก็ ต้องเสียบปลั๊กดูนะครับ ครับผมต้องการเสียบปลั๊กแล้วนะครับ แล้วก็รอดูว่า รอบนาฬิกาเนี่ยมันเดินแล้วมันสามารถที่จะตัดต่อคอมเพรสเซอร์ได้ไหมครับ รอสักประมาณ15นาทีนะครับ หรือไม่เราก็ ถ้าไม่ได้นะครับเราก็จะทำการ ลองหมุนตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้ หมุนให้ตัดให้ต่อคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็รอ ให้มันตกที่ช่อง defrost เองนะครับว่ามันสามารถที่จะเดินมาถึงการ defrost ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าตัวนี้ เสียนะครับผม กลไกข้างในก็จะเป็นกลไกฟันเฟืองนะครับก็จะเกิดการสึกหรอด้านใน ตอนนี้มันทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวจะรอดูว่ามันเดินได้ไหม เพราะว่ามันมีเสียงอยู่ครับเสียงเดินอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับเรามาแกะ หรือที่ด้านในคอยล์เย็นดูนะครับว่า ข้างในแผงคอยล์เย็นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาแกะดูกันเลยครับผม ก็มันจะมีช่อง แกะนะครับบางทีมันจะเป็นฝาปิดนะครับแล้วก็ดู ตามช่องนี้ครับ จะมีที่แกะอยู่นะครับตามรูนะครับ ไปเริ่มแกะกันเลยครับผม ครับหลังจากที่เราแกะมานะครับเราก็จะมี ชุดเนี่ยสายไฟชุดระบบ No Frost นะครับ ต้องรื้อข้างในออกมาดูนะครับแล้วก็นี่นะครับ ก็จะมีชุด ด้านใน นะครับระบบ No Frost ก็จะมีแผงคอยล์เย็นนะครับของ คอยล์เย็นด้านในแล้วก็จะมีฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ด้านล่าง ด้านนี้ครับเป็นฮีเตอร์แล้วก็จะมีชุด thermofuse ชุด แผ่นเวนทอนนะครับผม เป็นค่าความต้านทานนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ชุดเหมือนฟิวส์กัน กระแสกันความร้อนนะครับผม โอเคแล้วก็มาตรวจเช็คด้านใน ครับเดี๋ยวจะลองเสียบ ซ็อกเก็ตพัดลมเข้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะลองเปิดเครื่อง ดูนะครับว่าแล้วก็ ปรับนาฬิกา timer นะครับให้ชุดระบบคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับว่าจะสามารถทำความเย็นขึ้นมาได้ไหมคอมเพรสเซอร์ทำงานได้ไหมแล้วก็พัดลมทำงานได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับเราก็ลองเสียบซ็อกเก็ต พัดลมดูแล้วนะครับ นี่ครับต่อพัดลมเดี๋ยวเราจะไปเสียบปลั๊กแล้วก็ลองหมุน รอบ timer ดูนะครับผม นี่นะครับ นี่ผมถอดปลั๊กออกแล้วนะครับเราจะหมุนรอบ timer ดูกัน หน่อยหนึ่งเพราะว่า ตะกี้ที่ผ่านมาคือมันไม่ มันทำงานครับก็แก๊กๆแต่มันไม่หมุนนะครับช่วงรอบมันไม่หมุนแล้วก็ หมุนช่วยมันนะครับ โอเคมันอยู่ในชุด หน้าสัมผัสที่สามารถต่อคอมเพรสเซอร์ให้ทำงานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือปกตินะครับตัวนี้จะต้องหมุน ตามรอบนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับก็ข้างในก็พัดลมก็หมุนนะครับ พัดลมก็หมุน เอานี่ครับพัดลมหมุนปกติแล้วนะครับ แล้วก็มาดู ที่ความเย็นเริ่มมาไหมครับ ก็จะมาดูตรงนี้นะครับ นี่ความเย็น เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มฉีดสารทำความเย็นมาแล้วนะครับนี่ครับ ไอเย็นเริ่มมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไป ตรวจเช็คนะครับหาสาเหตุนะครับน่าจะ ชุด นาฬิกา defrost นะครับไม่เดินไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็จะไปไล่ดูกลไกนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราประกอบ ซ็อกเก็ตมอเตอร์เข้าไปปกติแล้วนะครับตามเดิม ครับเราจะไปตรวจเช็ค ชุด control defrost กันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นชุด control defrost ครับตอนนี้ก็ปรับตั้งให้ สามารถทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูกันว่าด้านในมัน เดินได้ปกติไหมนะครับมันทำงานได้ปกติไหมนะครับ ตอนนี้เสียบไฟอยู่นะครับ ตอนนี้มีไฟอยู่นะครับต้อง จับด้วยความระมัดระวังนะครับ ใช้ไขควงอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับแล้วค่อยๆแกะ โอ้นี่ครับ น่าจะเป็นสาเหตุนะครับ สาเหตุที่ทำให้ กลไกทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น เกิดจากไอ้ มดครับขุยมดเขาเรียกอะไรขุยมด นะครับที่มันอาจจะมีความอุ่นความชื้นอะไรเข้ามานี้แล้วมดก็ชอบเข้ามานะครับ ก็ทำให้กลไก การทำงานได้ยินเสียงการทำงานครับแต่ว่ากลไกไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยทำให้ กลไกการตัดต่อการทำงานเนี่ยไม่สามารถทำงานได้นะครับ อันนี้ก็ลอง มาเคาะฝุ่นเคาะอันนี้ดูครับแต่ปกติผมก็จะเปลี่ยนนะครับคือเปลี่ยนให้ใช้ของดีไปเลยนะครับ เพื่อการทำงานที่สมบูรณ์แล้วก็อายุการใช้งานที่คงทนถาวรนะครับ จะทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยว จัดหาอะไรนะครับมาเปลี่ยนแล้วก็ลองเทสตู้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะที่จะมาแนะนำนะครับ ก็ส่วนกลไกตัวนี้เดี๋ยวจะทำคลิป อีกเป็นคลิปหนึ่งนะครับ เรื่องกลไกผมมีกลไกของรอบ defrost ตัวนี้หลายหลายตัวแล้วล่ะนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่า เปลี่ยนตัวนี้แล้วกลไกทำงานปกติคอมทำงานปกติแล้วก็เราก็ต้องดูที่แผงคอยล์เย็นด้วยนะครับแล้วก็เสียบ test ตู้นะครับก่อนส่งตู้ให้กับเจ้าของเครื่องนะครับแล้วก็ต้องเสียบ test ตู้ว่า ระบบกลไก no frost ด้านในตู้นะทำงานสมบูรณ์หรือไม่หรือว่าทำงานผิดเพี้ยนหรือไม่นะครับจะได้ตรวจเช็คทีเดียวเลยนะครับผม ครับนี่ครับเราก็ทำการจัดหาอะไรมาแล้วนะครับ เป็นชุด control timer นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ครับนี่ครับแล้วก็ ลองแกะมาแล้วก็มาใส่ดูเลยนะครับ มันก็จะมี ตัวปรับเหมือนกันนะครับ ตัวปรับ control ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ปรับเราจะเสียบเข้าซ็อกเก็ต เพื่อที่จะลองทดสอบใช้งานดูนะครับ เราเสียบไปตามขั้วนะครับ ก็คือมันจะมี ตรงนี้ที่เป็น จุดที่ mark ไว้นะครับ กับฝั่งนี้นะครับ ถ้าเกิดเสียบผิดฝั่งมันจะเข้ากันไม่ได้นะครับผม นะครับ มันก็จะมีจุด mark ให้นะครับผม สำหรับ ขั้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบอร์1แล้วก็เรียงมาเบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับผม ส่วนกลไกข้างในก็ต้องแกะดูหน้าสัมผัสอีกทีหนึ่งนะครับว่า ชุดไหน ส่วนมากก็จะเป็น ขา1ขา3ก็จะเป็นชุดคอยนะครับ แล้วก็หน้าสัมผัส2 4นะครับ ผมจะมาดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยว จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเพื่อแกะดูชุดด้านในของตัวเก่าครับ ผมมีหลายตัวแล้วนะครับพอดีไม่ได้ทำคลิปนะครับ โอเคครับ ได้แบบนี้แล้วก็ จากนั้นเราก็จะทำการ เสียบปลั๊กนะครับ แล้วทดลองกันทำงานดูนะครับ นี่ครับ ก็คือ มันจะทำงานได้แล้วนะครับผมแต่คราวนี้ เราก็จะ ปรับเดี๋ยวรอสักพักนะครับเราจะปรับให้มัน ตัดการทำงานแล้วก็รอ อีกให้มันสามารถทำงานเองได้นะครับถ้ามันสามารถทำงานเองได้ก็แสดงว่าคือชุดกลไกเดินปกติแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ไป ตรวจเช็คระบบ No Frost ด้านในนะครับ ครับซึ่งใน บางครั้งเราเปลี่ยนตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะ จุดอื่นอาจจะไม่เสียนะครับเราก็ต้องไปจุดเช็คที่จุดระบบ No Frost ด้านในคอยล์เย็นอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตั้งให้มันตัดนะครับแล้วก็ รอดูสัก ระยะเวลาในการต่อว่ามันจะต่อกันทำงานเองได้ไหมครับ ครับตอนนี้ก็คอมเพรสเซอร์ทำงานครับเดี๋ยวผมจะ ปรับหมุนนะครับให้ ชุดหน้าสัมผัสเนี่ย ตัดนะครับแล้วก็จะลองดูว่าให้มันต่อเองหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา หมุนกลไกนะครับเพื่อที่จะให้ กลไกด้านในคือเกิดการตัดของ control คือตัดคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็จะรอให้ชุด timer control เนี่ยคือเดินการทำงานของอัตโนมัติของมันเองนะครับ หมุนตามรอบตามลูกศรนี้นะครับผม ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนว่า ตัดการทำงานนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วนะครับ จากนั้นก็รอให้ชุด control timer เนี่ยคือ ทำงานอัตโนมัติเองเพื่อที่จะให้ต่อคอมเพรสเซอร์เองนะครับผม เดี๋ยวมารอดูนะครับ ครับซึ่งการละลายน้ำแข็งนะครับ ก็จะ ไม่มีเวลาเซตที่ตายตัวนะครับสำหรับชุด timer ชุด control ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะ ทำการละลายน้ำแข็งนะครับ ในเรื่องของใช้ bimetal นะครับ ที่จะนำไฟฟ้านะครับ มาหาที่ชุด thermofuse แล้วก็ผ่านเข้าไปหาชุดละลายน้ำแข็งครับ ถ้าเกิดว่า ในชุดคอยล์เย็นนะครับ หรือว่าในระบบ no frost เนี่ยมี ความแปรผันเรื่องค่าความเย็นหรือค่าน้ำแข็งเกาะตามปริมาณมวลหนาแน่นนะครับของน้ำแข็งเนี่ย ก็จะ ทำให้ค่าความต้านทาน bimetal ตัวเนี้ยแปรผันตามเวลานะครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ นี่นะครับ เรื่องของระยะเวลาละลายน้ำแข็งของ รอบ defrost timer นะครับ ก็ มันจะไม่มีเวลาที่เซตตายตัวนะครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าชุด bimetal นะครับ เกิดค่า เรียกว่าความต้านทานนะครับ ที่แปรผันตาม อุณหภูมิแผงคอยล์เย็นก็คือหมายถึงมีน้ำแข็งมากนะครับ ก็จะ ส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ย เรียกว่าส่ง ค่าความต้านทานเนี่ยจะถูกแปรผันเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จะทำให้ ระยะเวลาในการละลายน้ำแข็งเนี่ยคือยาวนานขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามีปริมาณมวลน้ำแข็งที่น้อยลงนะครับ ก็จะ มีค่าความต้านทานของระบบ bimetal นะครับ ส่งผ่านมาที่ชุด thermofuse เนี่ยก็คือจะทำให้ ระบบฮีเตอร์เนี่ยทำการละลายน้ำแข็งน้อยลง แล้วก็พอถ้าเกิดว่าไม่มีระบบไม่มีน้ำแข็งเลยนะครับ หมายถึงว่าแปรผันตามอุณหภูมิแล้วไม่มีน้ำแข็งเลย ก็จะทำให้รอบนาฬิกาเดินไปตามปกติ แล้วก็จะต่อการทำงานไปตามปกติเลยนะครับผม เวลารอบนาฬิกา defrost นะครับ หรือว่า timer สั่งการทำงานแล้วนะครับ ก็จะ ส่งไฟนะครับ ก็จะมาหาที่ชุด ระบบ bimetal นะครับ bimetal ส่วน bimetal เนี่ยก็จะแปรผันตามอุณหภูมิความหนาแน่นของน้ำแข็งนะครับ ก็คืออุณหภูมิ เย็นมาก เย็นน้อย หรือว่าเป็นน้ำแข็งมากเป็นน้ำแข็งน้อยนะครับ แล้วก็จะถูก วงจรก็จะถูกต่อมาหาที่ชุด thermofuse นะครับ ผ่านชุด thermofuse แล้วค่อยไปหาที่ชุดฮีเตอร์นะครับ ซึ่งทำให้ฮีเตอร์ร้อนแล้วก็ละลายน้ำแข็งนะครับ ละลายน้ำแข็ง ไปเรื่อยๆนะครับ พออุณหภูมิเริ่มสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวป้องกันนะครับ ในเรื่องของอุณหภูมิสูง ถ้าเกิด อุบัติเหตุหรืออุณหภูมิสูงเกินตัวนี้ก็จะขาดนะครับ ซึ่งเป็นเสมือนฟิวส์นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ย ตัว bimetal นะครับ ก็จะแปรผันตามค่าอุณหภูมิของมวลน้ำแข็ง นั้นๆด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดแปรผันในเรื่องของการไหลของไฟฟ้าด้วยนะครับผมซึ่งจะทำให้ ไปถูกต่อที่ ระบบ timer defrost อีกทีหนึ่งนะครับก็ทำให้กลไกของระบบ timer defrost ก็เดินไปทำงานตามปกตินะครับผม หลังจากรอมาประมาณ20นาทีนะครับก็ ตอนนี้ก็ชุด timer นะครับ control ก็สั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วครับ ครับอันนี้ก็เป็น กลไกของ timer นะครับ ด้านในก็ ปลดจากวงจรฮีเตอร์ในการละลายน้ำแข็งออกเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นวงจรที่จะทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานดูดอัดสารทำความเย็นให้เกิดความเย็นไปตามระบบปกติแล้วนะครับ ครับสำหรับอะไหล่นะครับก็จะมาดูนะครับว่าชุด control timer defrost เนี่ยก็คือ อันนี้เป็นอะไหล่ตัวเก่านะครับที่ติดมากับเครื่องสังเกตนะครับ เห็นไหมครับว่าจะไม่มีการซีลกันน้ำกันฝุ่นกันละอองหรือว่ากัน แมงกันแมลงต่างๆกันมดต่างๆนะครับไม่สามารถ ที่จะป้องกันได้นะครับส่วน อะไหล่ใหม่ที่นำมาใส่นะครับสังเกตนะครับว่าจะมีการซีล ป้องกันฝุ่นกันละอองกันน้ำกันความชื้นได้นะครับแล้วก็กัน มดกันแมลงได้นะครับซึ่งอะไหล่ก็จะแตกต่างกันนะครับคุณภาพก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับผม แล้วก็ราคานะครับราคาก็จะแตกต่างกันอีกนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ กลางๆนะครับผมซึ่งก็ใช้งานได้แต่ว่าเขาก็จะคุณภาพไม่เทียบเท่ากับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้คุณภาพก็จะสูงกว่าเยอะนะครับผม ก็สามารถที่จะ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ